อ่านะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ สวัสดีลูกศิษย์ด้วยนะทุกคนนะครับ ทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้วันที่ อ่า เดี๋ยวนะครับ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ วันนี้มีนัดสอนลูกศิษย์ที่หน้าร้านนะครับ ที่ตลาดคลองถมเอราวัณ เป็นคุณตากับคุณยายนะครับผม มาคู่เลยนะครับผม ก็มากันสองคนนะครับ ทำกันทั้งสองคนเลย ทั้งตาและยายนะครับ มาดูฝีมือนะ มาแล้วครับ อ่า สวยงามเลยครับ สวยงาม สวยงาม ผ่านผ่าน ไม่มีติดเลยครับ ร่อนหมดเลยฮะ ร่อนทั้ง คุณยายตัด ตัดหน่อยได้ไหมครับ ตัดเป็นชิ้นนะครับ อ่า ฝึก ฝึกตัด อ่า ฝึกตัดเป็นชิ้นแล้วก็ประกบกัน อ่า นี่ครับ สี่ถาดรวดเลยนะ ไม่มีติดนะ สวยงามนะครับ โอเค
เร็วนิดนึงช้าไปโอเค พอพอพอ ไหนครับง่ายๆได้พูดถูก
อ่า นะครับ มีแวว มีแววนะครับ เข้าท่านะครับ อ่ะ ถอยห่างหน่อยแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้มา มา มาสอนลูกศิษย์จากโซนห้วยขวางนะครับ แถวกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นคุณตากับคุณยายนะครับ คุณยายมีอาชีพเย็บผ้านะครับ ก็อยากจะมีอาชีพเสริมนะครับ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็พาคุณตามาเรียนนะครับ ก็อยากจะมีอาชีพติดตัวไว้นะครับ เผื่อไว้ได้กลับต่างจังหวัดก็ไปขายที่นู่นนะ คุณยายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ โอเค เหมือนกับที่ซื้อกินไหมครับคุณยาย
ไม่เหมือน
ไม่ ไม่ ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไอ้ อันนี้ได้ชิมหรือยังเนี่ย ชิมบ้างยังอ่า
ยังยัง
เดี๋ยวรอมันเย็นเราชิมดูนะ
ไม่เหมือน
ครับ
ขนาดสูตรชาววังที่ทำอยู่นู่นก็ไม่เหมือนนี้
<chuckles> อันนี้เวลางานออกมามันเป็นแผ่นง่ายดีนะ อย่างงี้นะตัดขายสบายเลย
อืม ใช่
อย่างนี้คือทำ
ก็เป็นแผ่นแต่มันเป็น ไม่เยอะอะ
ครับ
มันเป็นบางๆมันเป็น
อื ม อันนี้มันจะกรอบนะครับ กรอบ
อืม
กรอบ นะครับ อ่า ให้ดูคร่าวๆนะ สอนคุณยายและคุณตานะครับ จากห้วยขวางนะครับ หรือจังหวัดว่ามาอยู่จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาเรียน แล้วก็สั่งชุดเตาด้วยนะ เนี่ยเป็นชุดเตานะครับ ชุดเตาใหม่ของคุณยายนะครับ ก็เอากลับไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ เทสไฟให้นะ จะมีเบ้า มีฝา มีสายแก๊สให้ครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อ่า โอเค ดูทำออกมาเห็นไหม ฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ ทำออกมา ขนาดไม่เคยทำนะ อันนี้คุณตาก็ไม่เคยทำนะครับ สเต็ปก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ คุณตาทำหลังร้าน คุณยายตัดขายหน้าร้านนะครับ นะ ให้ชมบรรยากาศนะ วันนี้อาจจะถ่ายไม่ยาวนะ ถ่ายสั้นๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้รายละเอียดมากขึ้นนะครับ ให้โทรมาหรือว่าทักมาสอบถามก็ได้ครับ เรายังเปิดสอนอยู่ตลอดนะครับ ทั้งหน้าร้านออนไลน์ แล้วก็สอนที่บ้านนะครับ ใครที่อยากจะมีอาชีพติดตัวไว้นะครับ ไม่เสียหายเลยนะ เพราะว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับ มันอาจจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่างผมเองที่แรกก็ทำเป็นจากอาชีพเสริมนี่แหละนะครับ หลังๆมามันเริ่มดีนะครับ <chuckles> มันเริ่มดีแล้วก็ ขายง่ายนะครับ ก็เลย ออกมาทำเต็มตัวนะครับ โอเค คุณยายขายหน้าร้าน คุณตาเขย่าหลังร้าน น่าจะประมาณนี้นะ <laughs> อา
จ้านี่แหละนี่แหละ
นี่นี่นี่ครับ
ประมาณนี้แหละ
นี่ครับ ทำแบบนี้ได้ก็ขายได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน ไม่เสียหายเลยนะ มัน มันดูแบบ ตามสูตรทุกอย่างเลยนะครับ หน้าไม่ไหลนะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะที่สำคัญนะ นี่ครับ นี่เป็นคู่เลยนะครับ หลังร้านคนหนึ่ง หน้าร้านคนหนึ่งนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับผมคุณตาคุณยายนะ ขอบคุณด้วยนะครับ ที่มาเรียนนะ เราก็สอนให้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีกักนะครับ สอนให้ทุกอย่างเลยนะ เทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเขย่าแป้ง การปรับไฟทุกอย่างเรามีให้หมดเลยนะครับ เราก็ยินดีนะครับ เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็รู้สึกดีนะครับ จะได้ถ่ายทอดอาชีพให้กับคนที่เขากำลังมองหาอาชีพอยู่นะนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ inbox นะ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ ชุดเตาก็มีจำหน่ายนะครับ ชุดเตานะ ชุดเตามีเบ้านะครับ เผาแล้วนะ อันนี้เป็นสมุดสูตรนะครับ โอเค คุณยายเป็นไงบ้าง อร่อยไหมครับ ชิมไหม อร่อยนะ คุณยายบอกว่าไปซื้อที่ที่ไหนมาไม่รู้นะ แต่ว่ามันไม่อร่อยนะครับ ก็เลยเห็นคลิปเราก็เลยอยากจะมาเรียนดูนะ อันนี้บางตัวบางอันเตาเนี้ยก็ยังไม่โอเคนะ มันยังมีแป้งหนาอยู่นะ แต่ที่ผมดูน่ะ ตัวเนี้ยน่าจะโอเคหมด แต่ตัวเมื่อกี้มีมีแป้งหนาด้วย แล้วก็เนี่ยแต่ตัวเนี้ยตัวนี้โอเคหมด
มันยังไม่กรอบ
ครับ ใช่ อย่างหน้าเนี้ยโอเคหมดเลยนะครับ เราดูมันจะรู้เลยว่ารสชาติมันจะอร่อยทุกคำนะครับ อ่ะโอเคนะครับ น่ารักนะครับ น่ารักนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝาก อ่า ฝากแฟนเพจเป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายด้วยนะนะครับ ไม่แน่อาจจะอยู่แถวห้วยขวางนะครับ เดี๋ยวผมตามให้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไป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 เทรนให้คุณยายที่ที่หน้าร้านนะครับ เดี๋ยวจะถามพิกัดมาให้ว่าขายตรงไหนนะ เผื่อลูกศิษย์แถวนั้นจะได้ไปชิม แฟนเพจแถวนั้นจะได้ไปชิมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกัน ขออวยพรให้คุณตาคุณยายนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็ขายดีนะครับ ตั้งหลักตั้งตัวได้นะครับ สวัสดีครับ